สวัสดีค่ะชาว Socialcam
เอ้ย
ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว
ดูหนังหน้าเหนียวเหนียว
จริงๆผัวรักไหม
ไม่รักมากไอ้เหี้ย
เร็วดูนมผัวหน่อย
กูจะเล่นเกม
ดูนมผัวหน่อย ผัวไม่โชว์นมอ่ะจึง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 
โอ้โห
จึงจึง จะมารีวิวนี่ให้ดู ก็วันนี้มาร์กหน้า ใช้ที่มาร์กของ ครีมดาราเขาบอกว่าใช้ต่อเนื่อง7 วันแล้วมันจะ work มาก เคยใช้มาแล้วแหละ โอเค แต่ก็พักหน้า เพราะว่าหน้ามันโอเคแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ นี่ก็ ประมาณ2 อาทิตย์แล้วไม่ได้มาร์ก เอาสักหน่อยกัดสักหน่อย แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดูกันว่าใสไม่ใส โอเค น่ารักอะ แล้วไม่มีอะไรมากบอกรักผัว จริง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 ผัวไม่โชว์นมอ่ะ บ๊ายบาย good night everyone.
ทุย